แอลซ้ายระวังโดน
ฮัลโหลพี่ฟังผมไหมต้นเกมต้นเกมอย่าเล่นหนักนะ
ระเบิดนะ เวทได้นะน่ะ
ไม่ไหวนะ
อีกกี้มันรอรัดอยู่
ตายแล้วต้นเกมเล่นหนักกันนะ
อีกกี้ขึ้นบนนะ ระวังแดงด้วยนะ แคดดี้ แท็กคลิปคลิปเสร็จแล้วเช็คแดงเลยนะ
ใช่ไหม นี่แหละ
อาดูอินเหรอ เออผมมาไม่ได้ช่วยมีฮิวใหญ่อยู่สวยมาไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย ตัวติงแท้ๆก็มาดิเคิร์ฟมีหลอดเลือดขาวเฟย
แต่ว่าไม่ได้เล่น
อาคีจบล่างฮะ
ตรงนี้
ตามนั้น ผมเดินอืดมาก โอ้ยเฟิร์สบัตจะเอาสองจะเอาสองคิวเลยเหรอเนี่ย เออ ไหวไหมเนี่ยผมจับภาพอยู่เล่นมันยาน ผมจับภาพอยู่ นี่มันไฮไลท์ชัดๆผมซ้อนล่างแล้วนะ ล่างสองนะ เขาถามว่าป่นคืออะไรมีใครรู้จักป่นปะ ไอเละๆนั่นน่ะ feel เหมือนน้ำพริกอะ มีฮิวใหญ่อยู่ซ้อนหน่อย ทาร่า jungle หรอ อ๋อเหรอผมไม่ได้ดูฮีโร่ผมคุยธุระอยู่ ปวดหัว เม็ดลอยนะ เซ็งเพื่อนนะผมรีผมรีแล้วไม่มีคลิปเล่นนะ carry ไม่ถอยไอ mage ไม่ถอยเหรอ ไม่อยากกดฮิวเลย ผมมีก่อเวทอยู่อะ โดนเอลสูตายได้นะโซนมังกรนะ ฮิวแล้วฮิวแล้ว ซื้อเวลาอยู่เอามังกรแล้วปิดนะปิดแล้วปิดล่างปิดล่างปิดล่าง ยัดสุดยัดสุดล่างสี่ล่างสี่สี่ ขา damage นิดนึง คาตาลิซึมกดไปแล้ว กลางเข้านะ กลับเลนกลับเลนกลับเลน ผมยังไม่มี ulti เลย มาได้ ulti แล้วครับ อืม ทำหงุดหงิดเลยเพื่อนผม เซ็ง ต้องออกตัดเลือดเนี่ย เออว่ะมาหลอดคุ้มๆเลย ทาร่าดูอินมินะโอเอ็กซิคิวสองคนเลยเนี่ย ถึงว่าเมื่อกี้สองระเบิดจุ๊บๆเลย อิกกี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลางล่างสามล่างสาม ต้องเล่นกับ carry ว่ะจะได้ขังและ carry ยิงฟรีแต่ว่า damage น่าจะยังไม่พอ ขังได้นะว่ามันกดล้าง กลางเข้ากลางเข้า พี่แจนอ๋อพี่แจนฝั่งเรานี่ว่ะ จะลัดนกเหรอ เล่นนะเล่นล่างแล้วเล่นล่างนะผมมี ulti นะผมจะบล็อกนะ ตีป้อมนะตีป้อมไปนะตีป้อมไปก่อน carry carry เน้นป้อมก่อนเน้นป้อมก่อน โอ้ยยังจะไปโดนเกี่ยวให้อีกถอยเลยถอยเลยเสียเหลี่ยมจัดเลย ulti ผมฆ่า mage ชัดๆเลย แล้วไปเดินลึกทำไมอ่ะ นี่ไงเกี่ยวเล่นนะป่าป่าป่า execute อีกแล้วเอ้ยกระสุนเฉียวหน้าป่าเข้าเลยป่าแทงไปเลยผมโลแล้ว ป่าไม่แทงผมตายนะ ผมหมดแล้วนะระวังเอลสูยิงนะ คอเน้นป้อมแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อาร่านะแต่ผมรีนะครับผม
super creep กำลังถูกส่งออกไปฝากดูแลป้อมด้วย
ออกล้างคุมไหมเนี่ย อ๋อมีใบอยู่นี่หว่าเดี๋ยวผมออกล้างเนาะ
No pain, no gain.
กำลังไปรวมฮะ อันนี้มันเป็น skin ป่าวะเนี่ย
ช่วยดู
น่าใช่แหละเนาะ ดาเกิดนะข้างบนหนึ่งหนึ่ง ไหวไหมอ่ะ
A little happiness goes
มันเกี่ยวอะเกี่ยวกูหลายรอบแล้ว แผนเดิมนะแผนเดิมนะแผนเดิมนะ carry จี้ป้อมนะจี้ป้อมนะ นี่ไง ปิด ลึกคนเดียวนะเกี่ยวเข้าแล้วโอ้ย ทาร่ามาโดนตรงฮิวแล้วฮิวแล้ว รับอยู่รับอยู่โอ้โหทาร่าแรงจังวะ ขอตัดเลือดชิ้นแรกนะซีซีไม่ไอ ไม่พอจริงอะ damage ต้นเกมมันไม่พออยู่แล้วล่ะ โดนเกี่ยวอีกเน้น creep เน้น creep เน้น creep ได้อยู่ได้อยู่ได้ตัวหนึ่งอยู่
โหดเกิน
อย่าปิดหลังอย่าปิดหลังเล่นสุดเล่นสุดไม่มี creep นะแทงหน่อยแทงหน่อย สลับกันแทง ได้หมด อาดูอินเข้าหลังนะ
Can't defeat me
สอนหน่อยอาดูอินสามหนึ่งสามหนึ่ง อาดูอินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ creep หมดแล้ว creep หมดแล้วใจเย็นใจเย็น ผมกันกลางให้เพื่อนเปิดมังกรนะ ข้ามอนข้ามอน เน้นอยู่เพื่อนครับไม่เน้นช่วยเพราะว่าตายคนแรก
Not surrender.
ปิดบีแจนนะนะไอ้บีแจนปิดอยู่ <laughs> คือปกติผมเล่นนะผมมาเจอบีแจนฝั่งตรงข้าม <laughs> ผมจะไม่ค่อยเจอบีแจนฝั่งตัวเองไง <laughs> ผมจะต้องระแวงคือมันหลอนหูไปแล้วว่าเฮ้ยบีแจนตี <laughs> แบบบีแจนมันต้องล้วงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย หลอนหูจะหายเลย ulti บีแจนเนี่ย เอ้าติดหินอีก
ฝากดูแลป้อมฝากดูแลป้อมด้วย
กลางนะครับผมกลางนะล่างสอง นี่ผมก็ทำตัวน่ากินกับมินะนี่แหละ
ป้อมเลนกลางของเรา
อันตีสูตรเดิมตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย รถคันนึงเนี่ย หมดไวจังวะ
ถอย
ไออันตีผมอะหรือว่าผมตั้งแล้วแครี่ยังไม่พร้อม อิกกี้มีอันตีนะ มันง้างแล้วเมื่อกี้ ไม่เข้าเฟ้ยไอ้บ้า
Get one.
มีนาโลยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวได้โอ้ยเจ็บหลายอ้ายมีนาล้างมีนาล้าง สวย เมียดได้เอาเอาอินอยู่ข้างบนนี่ว่ะเล่นนะเล่นนะค้ำสูงค้ำสูงอยู่ แทงป้อมอยู่โอ้ยเจ็บหลายอ้ายอ้ายกดล้างไม่ทันเพื่อน
Go down.
With my
บนฟรีบนฟรี ใครมีคนเพื่อนหนึ่งหนึ่งกับทาร่ามันขึ้นไปเติม L ขวานะน่าจะเป็น mage
Has destroyed
L ขวา L ขวา L ขวา mage ซ้อน บนฟรีบนฟรีเล่นไปเลย คลิปกลางเพื่อนซ้อนอยู่บิแจนติ L ซ้าย อิกกี้อิกกี้โดนอยู่สวย ไม่มีคลิปนะซ้อนหน่อยขอซีซีหน่อยเออ
ถอย
ล่างฟรีล่างฟรี
Min Chong Horen E Wing.
บิแจนเกิดอ่าอาร์ดูอินเกิดกันบนอยู่ น่าจะได้ล่างอยู่นะเออสวย
Has been defeated.
อ่าแลก carry เอาป้อมเลยฮะบิอ่าไอเคียวนะเคียวโผล่ล่างนะ แตกแล้วแตกแล้ว นี่ผมมีประโยชน์ปะเนี่ยผมรู้สึกว่า
Happiness goes a long
<laughs> ตุยคนแรกมากเลยเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ยอยากขี่บีแจนบ้างว่ะเมื่อวาน เมื่อวานเป็นน้องบอกขี่ผมก็ไม่ได้ขี่เลยมีแต่คนแย่งขี่บีแจนอ่ะผมไม่ได้ขี่สักครั้งเลย
รวมตัว
อยากแบบอยากอยากได้ความฟินในการขี่แล้วโว้แต่ว่าประเด็นคือตัวนี้ขี่ได้อะไรวะ
No pain,
เนี่ยไม่ได้ประโยชน์เลยเนี่ย
no gain.
มีหน้าแหลมคนเดียวนะ L ซ้ายหนึ่งนะกลางสามกลางสาม ผมไม่รู้ผมจะขี่ไปทำอะไรขี่ไปวาง ulti เหรอ วาง ulti แล้วโอ้ยโดดไม่ขึ้นเลยล้างแล้วล้างแล้ว ฮิวแล้ว นี่อะไรจะวัดเหรอบักหำก็ execute มาเพื่อนยัดอยู่ไว้ส่วนนะ สองหนึ่งค้ำอยู่
ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็มาดิครับเออเกี่ยวไม่โดนด้วยนี่แต่ได้ assist อยู่ บทน้อยเว้ย ไหวไหว ชอบเลย ผมใช่ไหมล่ะบอกแล้วตัวมันดี <laughs> ไม่มีส่วนเลยกูอะ อย่างง่วเลยเมื่อกี้ซ้อนอยู่หนึ่งสองโบ๊ะบะโบ๊ะบะจะไปไหนล่ะเพื่อนชายไม่ได้กลับนะ นั่นไงผมได้คิวด้วยมัน ช่วยคิวเยอะกว่าซับอีก <laughs>
Destroyed a tower.
โอ้ยแปดศูนย์เลยอะเล่นไม่แบ่งเลย มาแล้วตัวมันเฉิดฉายแล้วเพื่อนกลางเกมแล้ว เริ่มแบบได้โมแล้ว ไม่มีล้างนะไม่มีอะไรเลย
ช่วยดู
ถอยแล้วนะถอยแล้วนะ รีก่อนรีก่อน
ระวัง Dark
เมื่อกี้ช่วยใครวะช่วย mage หรือว่า carry ไม่รู้ น่าจะ mage นะเสียล้างเสียใบเสียล้างอะไรหมดเลย โดนโดนเกี่ยวแล้วใบใช่ไหม เออเพิ่งเล่นมาทั้งเกมเพิ่งโดนบีนะใบเนี่ยแหละ
รวมตัว
ผมผมรีนะครับผมกำลังไปรวม
I always do what I say.
อยากได้โล่ก่อนวะ
skill ultimate
ขอไนท์ออฟเพนก่อนเถอะ ชนกับมินากับทาร่าบ่อยแหละ ฉันต้องการโล่จากนาย ได้ฟ้าเฉย <laughs> มันเป็นความฟุก
No pain, no gain.
อ๋อทาร่ามันฟาร์มเนาะทาร่าฟาร์มช้าหน่อยทาร่าออกทอยเหรอชิ้นแรก ปิดทาร่าได้นะ ulti แล้วยัดสุดล้างให้แล้ว
Ally has been defeated.
เล่นเล่นเล่นไหวไหวมีเกี่ยวอยู่เกี่ยวแม่งทาร่าเนี่ยเอาได้ mage
skill ultimate
ไม่ถึงไม่ถึง
ยังไม่พร้อม
หนาจัดเลยออกตัดเลือดหรือยังอะ เมจจนด้วย นี่นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลบก่อนหลบก่อน carry อยู่ไหนวะเนี่ย carry อยู่ไกลด้วย ให้ carry มาตอดพวกแทงฟรีๆอ่ะ carry ออกเป็นคีดาบแดงเลยเนี่ย
A little happiness goes a long way.
ออกดาบแดงคุ้มไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มีแต่ตัวหนาๆดิ เลือดไม่ลดกันเลย ขอตัดเลือดได้ไหมอ่ะ ขอมูลาก็ได้ ฉันจะออกเสาไฟ ซ้อนพี่แจนอยู่ โอ้ยไม่ไหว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  ทิ้งเลยฮะ ติดหินด้วย โอ้ย โดนเอลสูต่อสีถอยนะถอยนะสี่หนึ่งนะ ไม่เล่นนะผมโลแล้ว carry ถอยนะ carry ถอยนะ อย่าแอคอย่าแอค ตรงนี้สาม
กำลังไป
นี่ขนาดมัน burst ใส่บิดแจนโล ตายแล้วนะผมยังเจ็บครึ่งหลอดเลย
Whatever you do,
เอลสูออกอะไรวะเนี่ย
not surrender.
อีจ้ะสองแดงแล้ว ระวังระวัง ตรง mage ตรง mage ไม่อ่าไม่โดนนะไม่โดนหนีนะ ออกตัดเลือดเพิ่มไหมอ่ะ อ๋อ โอเคยาดอกแล้ว ผมซ้อนกลางนะ โอ้ยโอ้ยกลางสามเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อน เมดฟิก โอเค ข้างบนหนึ่งหนึ่งนะบีแจนติอ๋อฝั่งกูดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> มันลงไปปิดล่างยานยานหน้ามังกรหน้ามังกรสาม แอลขวาหายมันลงไปปิดล่างขอขี่ด้วยอ้าวมีคนขี่แล้ว มีแขกก็ไม่บอก ปิดล่าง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  ไม่ได้กลับบักฮัมไม่ได้กลับ เน้นอิกกี้เป็นพิเศษ ล้างแล้ว อืมกันเหนียว เดี๋ยวเมจฉันโดนใบ เออเหลือเอลสัวเอลสัวน่าจะกลางนะ
Pain?
การดันกลางกับดันล่างนะ แบ่งล่างคนหนึ่งแบ่งล่างคนหนึ่ง สวยจบได้เลยเนี่ย ลงกลางลงกลางจบเลยผมแทงป้อมให้สิบสี่วิ ผมได้นะผมได้นะ มีฮิวใหญ่อยู่
I
คลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว สวย โฟกัสสวัสดีครับ ขอบคุณของขวัญจากน้องโฟกัสนะหนึ่งดอกกุหลาบนะครับผม ยังไงแล้ว เห็น ulti ผมเปล่า ulti ผมบล็อกทาร่าก็เลยต้องเดินอ้อม เสียเวลาประโยชน์มีแค่นี้แหละ <laughs> มงคล สวัสดีครับผม มงคล มงคลเนาะ มงหรือเปล่า